เข้ามาเลยค่ะ
อ๋ออ๋อ
ถึง
ท้องนา
ท้องนาคาเฟ่กันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนท้องนาคาเฟ่ก็มีที่นั่งให้เรานั่งเล่นถ่ายรูปสวยๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นข้างบนดีกว่า
ตกอะ ไม่ขึ้นไปนะ
ทุกคนคะสวยมากเลยค่ะมีที่นั่งด้วย
ขึ้นไป
อุ้ย ขึ้น ทุกคนก็เป็นที่นั่งชิวๆนะคะ นี่สบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่า ข้างบนหวาดเสียวมากค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เขาก็มีที่นั่งให้เรานั่งชิวๆ มันก็เป็นที่นั่งเล่นสวยๆ ไว้ถ่ายรูปเหมือนกันค่ะ วิวก็ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่าไหมไป
ค่อยๆลงนะระวังตกนะ
ยังคงนึกถึงทุกความรู้สึกทุกช่วงเวลาในตอนที่เราสองคนเคยกอดแต่ว่าตอนนี้จะไม่มีอีกแล้วนะแม้ว่าจะไม่มีอีกครั้งยังหวังให้เธอร่วมทางของความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วแต่ผมยังรอให้เธอกลับมานั้นคงเป็นเรื่องยากอยากตื่นขึ้นมาแล้วไม่เจอในอ้อมแขนใน
เดินตามมากันเลยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็ดีมากเลยนะคะนี่
อันนี้เป็นโซนอะไร
เดี๋ยวเราจะ อันนี้เป็นโซนที่เราจะเดินไปนั่งกินอาหารกันนะคะ
โอเค
ไม่ได้
ทำไมเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันดีกว่า อันนี้ให้แม่นั่งรอตรงนี้ก่อน
เอาโทรศัพท์มาด้วย ไม่มีอะไรให้ ได้ นี่ไงเดินมาโซนนี้
เราจะขึ้นไปตรงนี้กันไหม ขึ้นไปตรงนี้กันไป ลอง <laughs> ลอง ลองขึ้นดูสิ มันไม่เสียวหรอกเพราะอยู่ใกล้ๆ
ว้า
ลองขึ้นดู
ไม่
เอามาจับ
น่ากลัวนะพ่อ
ขึ้นมาสามสี่ขั้นนี้ก็พอ
มันน่ากลัวนะ
อีกสามสี่ขั้นก็พอ
สี่
<laughs> เสียวไหม
เสียวมากเลยค่ะ
<laughs> เสียวก็ลงมาค่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
เราดูตรงนี้เป็นที่นอนกัน
เช็คนี้ของเราไม่ผ่านนะคะเพราะว่าเรากลัวความสูง
มีที่นอนด้วย มีที่นอน
ที่นอน ค่อยๆขึ้นกันดีกว่าค่ะมีขาสั่นด้วยค่ะ
ลองเปียก
โอ้ที่นอนก็เปียกมานะคะเราไม่สามารถนั่งได้นั่งตรงนี้ได้ อุ้ยทุกคนดูนู่น
อากาศดีเนาะ
อ่าอากาศดีมาก
เดี๋ยวเราไปดู อ่างอาบน้ำกัน
พอดีเรากลัวความสูง
อันนี้เป็นอ่างอาบน้ำกันนะ
อุ้ยน่ารักมาก ดูสิคะเป็นอาหารเนื้อ
เข้าไปสิ
ให้เข้ามาเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เข้าก็ได้
นี่คืออาบน้ำกลางท้องนาเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ชิลมาก แล้วมีหางเงือกด้วย
ดูสิคะ
กระดิกหางได้ไหมคะเงือกอ่ะ
ไม่น่าได้นะคะน่ะ น่าอันนี้น่าจะเป็นของปลอมค่ะ
<laughs> ของปลอมมั้งคะ
เดี๋ยวเราออก
อันนี้คือเขาตัดข้าวแล้วเนาะ
จ้าเขาใส่ข้าวแล้วเขาจะไม่สวยอันนั้นคืออันน่าจะขึ้นหรือเปล่าคะน่ะ
ไหนคะ
นั่นค่ะ
อืม เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันดีกว่าไปตรงนู้นที่เป็นสีม่วง
สีม่วงเชียว เดินไปเดินไหม
ๆไปเดิน
เดินไปไหนดี
อ่ะ
อันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคืออะไรน่าจะทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ
ตามไปกันเลย <laughs> ออกมาก่อนไหมอ่ะ ออกมา เข้าฝั่งนี้ เข้าฝั่งนี้
โอ้ฝั่งนี้เลยเหรอคะ
อืม เข้าได้ไหม <laughs>
เข้ามาเลยค่ะ
อ๋ออ๋อ
เราจะทำของเขาเสียหาย
ท่อไหมผจญภัยในกองลาเวนเดอร์ มุดไปเลยมุดไปเลย อ่ะ ลุกขึ้นมาดิ
ช่วยเลย
หันหน้ามาพอแล้ว
เดี๋ยวเราย้อนกลับไป หาคุณแม่ดีกว่าคุณแม่เลยนั่งตรงนะคะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ
เออเออ
หิวค่ะ ตามมาเลยค่ะ
เราไปดูฝั่งนี้กันบ้างใช่ไหม จักรยาน ขี่จักรยานไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าเราของเขาตกใจนะ
โอเค ไปดูตรงนู้นเลยสวยจังเลย โอ้วิวดีจัง ตอนนี้เสียดายจังข้าวไม่มีแล้วอ่ะเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายหน่อย
ไปซ้าย ขึ้นได้ไหมเนี่ยมันสูงอะค่ะ
ขึ้นได้ไหมคะ อุ้ยเก่งอ่ะ
เนี่ยค่ะมันก็แบบเป็นม้าหมดเลยนะคะนี่ก็เป็นแบบ ก็ชมวิวสวยดีค่ะดูข้างข้างหลังสิคะ อืมข้างหลังคือต้องภาพคือไม่มีแล้วค่ะไปดีกว่าเดี๋ยวลองก่อน นี่ค่ะตัวนี้ก็เป็น L O V E ก็เป็นที่ถ่ายรูปสวยๆนะคะ
สบายเนาะ
ใช่สบายลมเย็นด้วย นี่ข้างในก็เขียนว่า L O V E เลิฟนั่นเอง ก็
ร้อนไหม
ถ่ายรูปกันสวยอยู่นะคะแต่ก็ร้อนมากเลยค่ะ
<laughs> อ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นบ้างดีกว่าค่ะ เป็นที่นั่งนะคะ ไว้ถ่ายรูปเล่นได้ตรงนี้ก็มาก็ไม่ร้อนนะคะเนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า แล้วก็ กินข้าวกันที่เดิมเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกินข้าวกันแล้ว
ขี่จักรยานหน่อยไหม ข้างๆจักรยานนะ
นะคะ
<laughs> ไปทางนี้ไหม ทางนี้เดี๋ยว หันมาเล่นกับกล้องด้วยสิ เออ
ห้องก็สวยมากเลยนะคะ
เอา สิบสองใช่ไหม เดินเดินทางนี้
เดี๋ยวเรามาดูเมนูอาหารที่เราสั่งกันนะคะ นี่คือไก่ ไก่อะไรนะ
ไก่ท้องนา
ไก่ท้องนา อันนี้คือไก่ทอดของเรา
ปีกไก่ทอดของหนูเอง
ใช่ อันนี้อะไรคะคุณพ่อ
เป็นยำท้องนานะครับ
นี่
อันนี้ต้มยำ
น้ำข้น
น้ำข้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินกันเลย
ค่ะ
อืม นี่จานข้าวค่ะ นี่จานข้าวลูกค่ะ
ตอนนี้คนก็เต็มทุกซุ้มเรียบร้อยแล้ว ดีที่เรามาเช้า
ก็ดี เรามา
อืม ขอน้ำแก้ว กินได้เลยค่ะ ลองได้ไหม
อาชิม
กินไก่ย่าง เอามาชิม
ไก่เขาก็ดูน่ากินเลยนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่วันเห็นพี่วันต้องว้าวแน่ นี่ขนาดยังถ้ามีต้นข้าวก็คงจะสวยอีกแบบนึงอะเนาะ
มันจี้ผมอ่ะ เป็นไงบ้างคะมาเที่ยว มาเที่ยววันนี้ก็สนุกดีนะคะ ก็ได้กินข้าวหลายๆอย่างก็อร่อยดีค่ะ เอิมอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ